หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ การจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นต้องมีความมุ่งมั่นและคิดให้ต่าง เช่นเดียวกับผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ครับ ที่คิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์วอลเปเปอร์ตามความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างจากวอลเปเปอร์ทั่วไป จนเป็นแบรนด์ที่ขึ้นมายืนอยู่แถวหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะก็เบื้องต้นนะคะวอลเปเปอร์นะคะให้ติดบ้านตัวเองเนี่ยแล้วก็พบว่ามันไม่มีอะไรที่ถูกใจเราเลยนะคะวอลเปเปอร์ทั้งหมดเนี่ยที่ขายในประเทศเนี่ยเกือบทั้งหมดก็คือนำเข้ามาหมดเลยเพราะนั้นเราก็มองว่ารสนิยมของคนไทยอาจจะไม่ตรงกับประเทศที่เขาเป็นผู้ผลิตก็เลยเห็นโอกาสทางธุรกิจนะคะก็คิดว่าถ้าเราสามารถออกแบบเองได้ผลิตเองได้ถูกใจเราเองก่อนนะแล้วก็น่าจะถูกใจผู้บริโภคที่อยู่ในท้องตลาดได้เช่นกันค่ะ
คุณชลการครับวอลเปเปอร์ของเราเนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ตรงไหนบ้างครับ
ก็จุดเด่นหลักๆเรามีสามข้อนะคะข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องดีไซน์ที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะว่าเราเนี่ยทำการออกแบบ base จากความต้องการลูกค้าและการใช้งานเช่นห้องพระเราก็ต้องดีไซน์เป็นต้นโพอันที่สองก็คือการที่เราสั่งทำผลิตตามขนาดผนังอันที่สามก็คือคุณภาพของเรายึดเกณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมของทางยุโรปนะคะตั้งแต่ไม่ลามไฟนะคะไม่มีโลหะหนัก สีไม่ซีดจางง่ายนะ
ในการทำตลาดวอลเปเปอร์นะครับต้องถือว่าเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูงมากๆเลย ในฐานะที่เป็นน้องใหม่ในวงการเนี่ยคุณชลการมีวิธีการทำตลาดอย่างไรให้มายืนอยู่แถวหน้าได้ครับผม
เราก็ต้องมีงานดีไซน์ที่แตกต่างก่อนแต่เรียกความสนใจกับลูกค้าได้ง่ายเราก็ใช้สื่อนะคะตั้งแต่ไปงานออกงานแสดงสินค้านะทำให้คนรู้จักกลุ่มลูกค้านะคะก็มีกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่ม Interior Designer กลุ่มเจ้าของโรงแรมต้องการมีส่วนออกแบบโรงแรมตัวเองให้แตกต่างแล้วกลุ่มลูกค้าร้านอาหารไทยสปาไทยวัดไทยในต่างประเทศ
ด้วยความเป็นนักธุรกิจที่คิดต่าง คุณชลการจึงมองว่าตลาดวอลเปเปอร์ในบ้านเรานั้นแบ่งออกเป็น สาม ตลาด คือตลาดบนที่มีอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตลาดล่าง โดยในปีที่ผ่านมาตลาดรวมของวอลเปเปอร์แบรนด์นี้สามารถเติบโตได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดรับกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ
เราควรต้องทำสินค้าให้เราแตกต่างขณะเดียวกันก็ต้องโดนใจผู้บริโภคมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีที่ยืนในท้องตลาดนะแม้ว่าจะเป็นผู้มาใหม่ก็ตามค่ะ
การคิดให้ต่างและสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้นั้นนับว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด